อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะโฟนิดหน่อยก็จะไม่อธิบายมากนะคะ เดี๋ยวจะทำไปพร้อมๆกันเลย หายใจเข้ายกมือขึ้น หมุนข้อมือ หมุนข้อมือเข้านะคะ และหมุนข้อมือออก จากนั้นหายใจเข้า ยกแขนขึ้น หายใจออกนะคะ เอนตัวไป ตามองขึ้นไปด้านบน สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกนะคะ เอนตัวมาด้านซ้าย ยืดสีข้างด้านขวานะคะ มืออาจจะจับไว้ที่ข้างเก้าอี้แบบนี้ก็ได้ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกนะคะ บิดตัว มาด้านขวา มือนะคะ จับที่พนักเก้าอี้ไว้ มือขวาก็บิดมาแบบนี้เลย ใช้แรงดันนะคะ จากมือ แล้วก็ทำให้ตัวของเราหันไปด้านข้างมากขึ้น สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ยกแขนขึ้น หายใจออก บิดตัวมา ด้านขวา เออ ด้านซ้าย บิดตัวไป สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ยกมือขึ้นมา จากนั้นวางมือลง ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนขยับขาออกกว้างๆนิดนึง วันนี้อาจจะเพิ่มท่าไปเร็วด้วยหน่อยเลย ขออภัยนะคะ น้ององุ่น สวัสดีค่ะ กางขาออกกว้างๆแบบนี้เลย ให้ขาของเรากว้างได้เท่าที่เราจะไหวนะคะ จากนั้นหายใจเข้ายืดตัว หายใจออกนะคะ พับตัวลงไปด้านขวาก่อน หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกพับตัวลงมาด้านซ้าย หายใจเข้ายกตัวขึ้น หายใจออกนะคะ ก่อนที่เราจะพับตัวลงไปตรงกลาง ให้วางมือลงไปก่อน และค่อยๆกดตัวลงไปแบบนี้ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ยกตัวขึ้นมา จากนั้นนะคะ นำขาของเราด้านซ้ายไปพาดไว้ที่ขาด้านขวาเพื่อที่จะยืดข้อสะโพก หายใจเข้า ยืดตัว หายใจออก พับตัวลงไป สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ยกตัวขึ้นมา สลับอีกข้างเลยนะคะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกพับตัวลงไป เวลาที่เรายืดนะคะทุกครั้งให้ดู alignment ของตัวเองด้วย และเมื่อต้องการที่ยืดสะโพกนะคะ ก็ให้ฟิลที่สะโพกนะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ยกตัวขึ้นมา ต่อไปนะคะ ขาของเราให้ยืดออกมาเล็กน้อย ยืดออกมานะคะ ทรงตัวดีๆ มือวางไว้ที่หน้าขาก่อน หายใจเข้า ยืดอก หายใจออกค่อยๆ สไลด์มือลงไป สไลด์มือลงไป มือถ้าไปจับไว้นะคะ ที่ตำแหน่งไหนถึง ก็ให้คงอยู่ที่ตำแหน่งนั้นเลย และยืดหลังไปยาวๆ และพับตัวลงไป สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ยกตัวขึ้นมา จากนั้นนะคะ ขออนุญาตสาธิตด้านข้าง เดี๋ยวเราจะมา warm up ขากันก่อน วางนะคะไว้แบบนี้เลย และยกขาของเราขึ้นมา โอบกอดขาของเราไว้ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นกอดไว้นะคะที่ใต้ขา และขยับหัวเข่าขึ้นลงไปมาแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลังตรงไว้นะ เจ็ด แปด เก้า สิบ วางขาลงนะคะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง กอดเข่าเข้ามาก่อน ชิดอกไว้ ยืดอกขึ้น จากนั้นมือกอดไว้ใต้หลังขา และขยับหัวเข่าขึ้นลงแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม เห็นนกด้วย สี่ ห้า หก เวลาที่เราทำอยู่ที่หน้าบ้านมันก็จะดีอย่างเงี้ยค่ะ แปด เก้า สิบ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับนะคะผู้ที่มีปัญหาเรื่องข้อเท้าหรือว่าน่องนะคะ ให้ใช้วิธีการขยับเข้าไป เออ ขยับออกไป ไกลๆแบบนี้เลย มือจับไว้ที่ข้างพนักเก้าอี้ หรือว่าที่เบาะรองนั่ง หายใจเข้ายืดตัว กระดกส้นเท้า หายใจออก พอยปลายเท้าแบบนี้นะคะ เราบริหารแบบนี้บ่อยๆ นอกจากจะยืดข้อเท้าแล้ว ในส่วนของน่องหรือว่าเส้นใต้หลังขา ก็จะดีขึ้นมากๆเลย ไม่ตึงอีกต่อไปนะคะ เพียงแต่ว่าค่อยๆทำ น้ององุ่น เดี๋ยวนี้ไม่เห็นมา workout กับพี่เลย ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาวันนี้ สาม สอง หนึ่ง ผ่อนคลาย โอเค เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระอาทิตย์กันนะคะ การไหว้พระอาทิตย์นอกจากที่ว่าจะเป็นการยืดเหยียดร่างกายด้วยการโฟลท่าอย่างต่อเนื่องแล้ว ยังจะช่วยเพิ่มเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายหรือว่าอิมมูนนะคะ เพราะว่าในทุกครั้งที่เราทำจะมีการใช้ลมหายใจควบคู่ไปกับการปรับท่าด้วย และที่สำคัญนะคะ จะทำให้เรารู้สึกว่าเกิดสมาธิถ้าหากว่าเราทำแล้วก็โฟกัสที่ลมหายใจ แต่ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะได้ในเรื่องของ cardio หรือว่าการเผาผลาญก็ให้ทำเร็วขึ้นนะคะ วิธีการนั่งเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดไมค์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นขึ้นลงลงคิดว่าคงจะได้ยินเนาะ ต่อไป ประนมมือขึ้นที่หน้าอกค่ะ สูดลมหายใจเข้าออก หายใจเข้า ยกแขนขึ้นบน กางมือออก สามารถที่จะหลับตาหรือว่าลืมตาก็ได้นะคะ หายใจเข้ายืดตัว ผ่อนไหล่ หายใจออกพับตัวลงไป หายใจเข้า วางมือไว้ที่เข่ายกตัวขึ้น หายใจออกพับตัวลง หายใจเข้า วาดแขนโอบพลังงานจากด้านข้างขึ้นด้านบน รอบที่หนึ่ง หายใจออกพับตัว หายใจเข้ายกตัวจับเข่า หายใจออกพับตัว หายใจเข้าโอบพลังงานขึ้นสู่ด้านบนรอบที่สอง รอบที่สามหายใจออกพับตัว หายใจเข้ายกตัว หายใจออกพับตัว หายใจเข้าโอบพลังงานขึ้นสู่ด้านบน รอบที่สาม หายใจออกพับตัว หายใจเข้ายกตัว หายใจออกพับตัว หายใจเข้าโอบพลังงานรอบที่สี่ หายใจออกพับตัว หายใจเข้ายกตัว หายใจออกพับตัว หายใจเข้า โอบพลังงานรอบที่ห้า หายใจออกพับตัว หายใจเข้ายกตัว หายใจออกพับตัว หายใจเข้า โอบพลังงานรอบที่หก หายใจออกพับตัว หายใจเข้ายกตัว หายใจออกพับตัว หายใจเข้า โอบพลังงานรอบที่เจ็ด หายใจออกพับตัว หายใจเข้ายกตัว หายใจออกพับตัว หายใจเข้า โอบพลังงานรอบที่แปด หายใจออกพับตัว หายใจเข้ายกตัว หายใจออกพับตัว หายใจเข้า โอบพลังงานค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง นำมือมาประกบกัน และค่อยๆลดลงมา ประนมไว้ที่หน้าอกแบบนี้นะคะ หายใจเข้าออก ให้รู้สึกผ่อนคลาย สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวใครทำตามนะคะ รอบอาจจะ เพี้ยนหน่อย ก็ขอให้นับรอบของตัวเองนะคะ หรือว่าอาจจะทำไป เท่าที่ว่าเรารู้สึกว่ามีเหงื่อซึมๆ หรือว่าถ้าหากได้สมาธิดียิ่งขึ้น ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำเร็วก็ได้ ทำช้าๆนะคะ อ่า เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเข้าสู่ท่านะคะของเซตนักรบกัน ก่อนอื่นให้ทุกคน นำขาซ้ายของเราเปิดออกไปด้านข้าง ขาขวาของเราส่งไปด้านหลังแบบนี้เลย นักรบที่หนึ่งนะคะ ขาด้านซ้าย ตั้งฉากไว้ หัวเข่ากับข้อเท้าตรงกัน ขาด้านหลังนะคะส่งไปเลย ปลายเท้าอาจจะตั้งขึ้น หรือว่าวางราบไป หันออกไป สี่สิบห้า องศา บิดตัวนะคะของเราให้หันไปด้านหน้าแบบนี้ หายใจเข้า ยกมือขึ้น หายใจออก บีบสะบัก หายใจเข้า สอง หายใจออก บีบสะบัก หายใจเข้า สาม หายใจออก บีบสะบัก หายใจเข้า ยกแขนขึ้น จากนั้นปรับปลายเท้าขวาของเราให้หันไปด้านหน้า แบบนี้ และกลับมาที่ท่านักรบที่สองนะคะ ลำตัวตรง ปรับ alignment เข่ากับข้อเท้าตรงกัน ตามองไปที่นิ้วมือด้านซ้าย สาม สอง หนึ่ง วางมือลงที่ขานะคะ หายใจเข้า ยืดตัวไป ยกอกขึ้น ส่งแขนข้ามศีรษะไป สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ยกตัวขึ้นมา จากนั้นวางแขนซ้ายที่แขนขาซ้าย แขนขวาของเราส่งขึ้นไปด้านบน ให้ดูนะคะว่าลำตัวของเราเป็นรูปฉาก เป็นเส้นตรงแนวเดียวกัน บิดตัวไป หรือถ้าหากว่าใครไหวนะคะ ก็ยืดให้เยอะขึ้นกว่าเดิม สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า กลับมาที่ท่านักรบที่สองอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนคลาย ขยับทำอีกข้างเลย ขยับมานะคะ ด้านขวาของเรา ปลายเท้าเปิดตรงไป ส่วนด้านซ้ายของเราอาจจะวางราบฝ่าเท้า หรือว่า อาจจะขยับนะคะ ให้สะโพกของเราด้านซ้าย เลยออกจากเก้าอี้เนาะ แล้วก็วางปลายเท้าลง หายใจเข้า ยกตัวขึ้นหนึ่ง ปรับสะบักสอง หายใจเข้ายก หายใจออกบีบสะบัก สอง หายใจเข้ายก หายใจออกบีบสะบัก สาม ต่อไป หายใจเข้ายกขึ้น ปรับ alignment มาที่ท่านักรบที่สองนะ ปลายเท้านะคะ ต่างออกไป ขอขยับนิดนึง ปลายเท้านะคะของเราชี้ไปด้านหน้า ขาข้างซ้าย ให้เกร็งไว้ด้วย ขาข้างขวาหัวเข่ากับข้อเท้าตรงกัน หายใจเข้า ยกแขนขึ้นมา ตามองไปด้านขวา พยายามเกร็งหน้าขาไว้ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ยกตัวขึ้นมือซ้ายวางที่ขา มือขวาข้ามศีรษะไป สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า กลับมาที่นักรบที่สองก่อน จากนั้นวางแขนขวาลงไปที่ขาขวา แขนซ้ายของเราปรับข้ามศีรษะไป สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า กลับมาที่ท่านักรบที่สองอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนคลาย ต่อไปขออนุญาตนะคะ ปรับเก้าอี้ หลังจากที่ปรับเก้าอี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมายืดในส่วนของขากัน มือนะคะจับไปที่เอวแบบนี้เลย จากนั้นวางขาของเราขึ้นด้านบน ให้ขาของเราตั้งฉากไว้ จากนั้นใครไม่ไหวจับไว้แบบนี้ และพยายามส่งขาของเราออกไปด้านหลัง ยืดหน้าขาด้านซ้ายของเรา สาม สอง หนึ่ง ปรับปลายเท้า ยืดขาด้านขวาของเรา หายใจเข้า ยกตัว หายใจออกค่อยๆพับตัว สำหรับใครที่ไหวนะคะ ตั้งส้นเท้าขึ้น หายใจเข้า มือจับไว้ หายใจออกพับตัวไป ค้างท่า สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ยกตัวขึ้นมา ค่อยๆนำขาขวาลงไป ขาข้างซ้ายทำแบบเดียวกันเลย ขาข้างซ้ายวางขึ้นด้านบนก่อน ใครที่ไม่ไหว ให้เอามือไปจับไว้ที่พนักเก้าอี้ และค่อยๆส่ง ขาขวาของเราไปด้านหลัง พยายามที่จะยืดต้นขานะคะ หน้าขาด้านขวา หายใจเข้ายืดตัวและกดสะโพกลงไป สาม สอง หนึ่ง เวลาที่เรากดสะโพกลงไปนะคะ ให้สะโพกของเราด้านขวา มันพยายามดันไปด้านหน้าเพื่อที่จะยืดหน้าขาด้านขวานะ จากนั้นวางฝ่าเท้าขวาลง ยืดขาซ้ายออกมา ตั้งส้นเท้าเลยท่าไหวนะ หายใจเข้ายืดตัว หายใจออกพับตัวลงไป สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ายกตัวขึ้นมา เอาขาลงไป วางเข่าซ้ายขวาลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมายืดหลังเล็กน้อย นำมือของเราไปวางไว้ ที่พนักเก้าอี้ และถอยตัวออกมา ให้ดูซิว่าหัวเข่ากับข้อสะโพกตรงกัน แล้วค่อยยืดตัว กดนะคะ ตัวของเราลงไปให้เหมือนกับว่าอกของเรา มันถูกดึงลงไปด้านล่าง หลังของเราให้มันเหมือนกับว่าปักลงไป สะบักของเรา อกของเราก็จะเปิดออกนะคะ สะบักถูกบีบเข้า ตามองไปด้านล่างหรือว่าหลับตาก็ได้ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ยกตัวขึ้นมา กลับมานะคะ ที่เก้าอี้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากได้ยืดขาไปแล้ว เดี๋ยววันนี้อูมีท่ามาฝากก็คือ เราจะมาทำท่าพีเจียนกันบนเก้าอี้นั่นเอง เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เราได้วอร์มหลังแล้วก็วอร์มขาไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเข้าท่านี้กันเบาๆเลย ก่อนอื่นนะคะ ให้นำขาของเรามาวางไว้ที่เก้าอี้ก่อน แต่ต้องระวังนะ ระวังว่าเก้าอี้จะต้องไม่เลื่อน ขาของเรานะคะ นำไปพาดไว้ ที่พนักเก้าอี้แบบนี้ จากนั้นขาด้านซ้ายก็ค่อยให้ไต่ๆไปนะคะ จับไปแบบนี้ก่อน อ่า และค่อยๆ ลดขาของเราลงแบบนี้นะคะ ให้หัวเข่ากับข้อเท้าตรงกัน เอามือมาวางไว้ก่อน ขยับมาแบบนี้ ขึ้นมา เมื่อขาด้านหน้านะคะของเราตรงกัน หายใจเข้า ยกตัวขึ้น สาม สอง หนึ่ง หายใจออก พับตัวลง ค้างท่าไว้ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องค่อยๆยกตัวขึ้นมา จากนั้นนำมือนะคะ มาจับไว้ที่ขา และนำมาล็อกไว้แบบนี้เลย บางท่านล็อกไม่ไหวนะคะ ก็จับเอา จับแค่นี้ก็พอ แล้วก็ส่งมือนะคะ ทำเป็นมุตตา ส่งไป สาม สอง หนึ่ง ยกขึ้น สาม สอง หนึ่ง ใครไหวนะคะ ให้เอาเท้ามาล็อกไว้ แล้วก็ นำมือมาประสานกันไว้ด้านหลังแบบนี้เลย หันหน้ามายิ้มให้กล้อง สาม สอง หนึ่ง ใครไหวนะคะที่เคย จับเท้าได้แล้วก็หมุนได้ก็จับเลย แต่วันนี้อุ้มไม่ได้เอาเชือกมา แค่ทำท่าให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยววันหลังเรามาทำด้วยกันเนาะ อ่ะ จับเลยแบบนี้ จับให้มั่นๆ และหมุนศอกป้าย นะคะ แบบนี้ มือข้างนี้ก็ทำแบบนี้ สาม สอง หนึ่ง หรือจับแบบนี้นะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย ไปลองทำกันดูนะคะ ปกติใครที่เคยทำได้อยู่บนพื้น ลองมาทำบนเก้าอี้ดูอีกมุมหนึ่ง เรียกได้ว่า ตอนนี้คนสอนก็เหงื่อแตกเลย <laughs> ไปลองทำดู อ่ะ หรืออีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะหันข้างนี้ คือทำอะไรมันต้องให้มันออกกล้องเนาะ ออกสื่อ อ่า มาดูข้างนี้กัน เหมือนเดิมนะคะ เอาขาข้างซ้ายขึ้นมาก่อน เออ ถ้าหากว่าใครไม่ไหว ให้เอาขาพาดไว้แบบนี้ก็ได้ นะ เอามือมาจับไว้ แล้วขยับเท้ามาก่อน ตั้งมือเป็นรูปถ้วยนะคะ ขยับเท้าออกมาให้ได้ไกลๆเลย เวลาวางไกลๆนะคะ ก็คือดูว่าหัวเข่า กับข้อเท้าตรงกัน แล้วเราก็ลดตัวลงแบบนี้ อืม อันนี้ยืดขาก่อน ยืดขาก่อน หายใจเข้า หายใจออก พับตัวลงไป หายใจเข้า หายใจออก พับตัวลงไป หายใจเข้า กลับขึ้นมา อ่ะ ทีนี้จับพนักเก้าอี้ไว้ดีๆนะคะ ตั้งเท้าของเราขึ้นมาก่อน เอาเท้าของเรานะคะ มาพาดไว้กับที่พนักเก้าอี้แบบนี้ ตั้งเข่าขึ้นมา ขยับเท้าไป วางมือนะคะลง มันจะต้องเกร็งหน้าท้องไว้เยอะๆหน่อยนะ ใช้แรงจากหน้าท้องหน่อย ยกตัวขึ้นมา จากนั้นมือจับนะคะ เท้าเข้ามา ทำมือเป็นมุตรา ขออภัยด้วย วันนี้ชุดอาจจะเยอะไปหน่อยนึง ก็รู้มันเยอะแล้วนะ <laughs> ทรงตัวดีๆ สาม สอง หนึ่ง ต่อไป จับขาไว้ ล็อกขาไว้แบบนี้นะคะ หายใจเข้า ยก แขนขึ้น หายใจออก วาดแขนมาด้านหลัง ขยับไปอีกนิดนึง หามายิ้มให้กล้อง สาม สอง หนึ่ง ยกแขนของเราขึ้นมา และถ้าใครไหวนะคะ ให้ไปต่อ นำมือไปจับไว้ รวบไว้นะคะ ที่ปลายเท้าแบบนี้เลย หายใจเข้า หมุนหัวไหล่ ไปด้านหน้า หายใจเข้ายกแขนอีกข้างหนึ่งขึ้นมา จับไว้ ปลายเท้า และค่อยๆกดศีรษะลงไป สองแนบชิดติดกันไว้ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ยกตัวขึ้นมา วางเท้าก่อน จับพนักเก้าอี้ แล้วค่อยๆยันขาของเราขึ้นมานะคะ โอเค จับที่พนักเก้าอี้ก่อน มายืดตัวกันก่อนนะคะ หายใจเข้า ยกอกขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัวลงไป เลเวลหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เลื่อนมือลงมาอีก หายใจเข้า แมวกัดกัน หายใจออก เลเวลสอง และเลเวลที่สามนะคะ ดึงตัวของเราเข้ามา พับตัวขึ้น ระวังศีรษะนะ มือมาจับไว้ที่ด้านล่างสุดเลย สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ค่อยๆยกตัวขึ้นมา แล้วมานั่งที่เก้าอี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังได้ยินเสียงจุดพลุละ จุดพลุจุดประทัด โอเค กลับมานั่งนะคะ วันนี้อาจจะมาที่ท่าพีคเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องอ่าไปฝึกซ้อมอีกหน่อยนึง วันนี้ก็เลยเอาท่ามาฝากแค่เล็กน้อย ทีนี้หลังจากที่เรา work out นะคะ มาก็จะมาผ่อนคลายท่ากัน หายใจเข้า ยกแขนของเราขึ้นมา ประสานมือไว้ด้านบน และพลิกหงายฝ่ามือด้วยการหายใจเข้า ยืดแขนขึ้นไปยาวๆ สาม สอง หนึ่ง เอนตัวมาด้านขวา สาม สอง หนึ่ง เอนตัวมาด้านซ้าย สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า วางมือนะคะ ลงที่เข่า ยืดตัวไป พับตัว สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้า ยกตัวขึ้นมา เดี๋ยวเราทำแบบนี้นะคะ ไม่ต้องทำเยอะมาก ทำสักวันหนึ่ง ยี่สิบสามสิบ นาทีนะคะ ก็จะได้เหงื่อเบาๆ แล้วเราก็จะได้มีแรงเพื่อที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้อุ๊กก็จะ <laughs> ขอมาฝากไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยววันต่อไปนะคะ ก็จะนำท่าต่างๆมาฝากเพื่อนๆเยอะมากขึ้น อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะลากัน เดี๋ยวเรามาโอมพร้อมกันนะ ประนมมือไว้ที่หน้าอก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ โอม ชานติ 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 ขอให้พวกเราจงมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรง ในวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้รับแต่โชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่ตนเองตั้งหวังไว้ นมัสเตค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ